จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ ญาติยายพินมาเนาะเด็กน้อย มาเริ่มต้นอาชีพใหม่ วัยรุ่นวัยรุ่นทุนน้อย
วัยรุ่นน้อย
วัยรุ่นสร้างตัว อันนี้จะหัดเลี้ยงไม้จ้ะมารับอันนี้เนี่ย ประกายดาว รับประกายดาวกับอันนี้
ช้าง
ช้างเหลือง
ช้างเหลือง
แล้วก็ ไอ้นี่ไอ้พระนครแล้วก็หนุมานออกศึก น้องจะหัดเลี้ยงน้องอยู่หมู่บ้านสลินยาเนาะ
ปริญญาสี่
ครับ
จิรินยาสี่
ครับ
ถ้าใครๆอยากจะอุดหนุนน้องน้องเริ่มต้น เริ่มกระดึบกระดึบ
เริ่มต้นอยู่
จ้ะ
ถ้าใครสนใจเข้าไปได้เลยนะ พอมีแบ่งไม้ที่บ้านก็พอมีบ้างนิดหน่อย อยู่พิกัดบ้านบอกเลย
หมู่บ้านศิลาอาบ่
หมู่บ้านศิริญญา4 ซอย 2
ซอย 2
จ้ะมีไม้แบ่งปัน โทรได้เพื่อนๆ ราคาไม่แพงจ้ะ นั่นแหละไม่ต้องมาหายายพินนะบ้านน้องมีจ้ะถ้าอยู่ใกล้อ่ะ นั่นแหละ สนใจไปหาได้ แล้วน้องมาเรียนรู้แล้วบอกเดี๋ยวมาหัดผ่าบอนหัดผสมเกสรก็ยายพินถ้าผสมเกสรต้องมา หัวค่ำหัวค่ำอ่ะดอกบอนเกสรบอนจะบานประมาณ2 ทุ่มทุ่ม2 ทุ่มอ่ะ
อ๋อ
แล้วถ้ามีบอนเอามา
จ้ะ
หัดเรียนรู้มาหัดผสม ดีกว่าเก็บเงินไปเอาไปทำไปซื้ออย่างอื่นที่สุรุ่ยสุร่ายนะวัยรุ่นอย่าหาเงินง่าย ประหยัดสักเดือนละ500 10 เดือนก็5,000ได้ไม้10 เดือนก็ได้10 ต้นลูก
จ้ะ
อย่างที่ตาเดชสอนยายพินมาเนี่ยจ้ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะสนใจไปได้นะจ๊ะ บ้านพี่โกะจ้ะหมู่บ้านเซรินจา
จ้ะ
และ
สี่
จ้ะเสน่ห์
สี่
หมวด
เสน่ห์จันเพียบ
เสน่ห์หมวดเสน่ห์เสน่ห์เด่นดวง
หมวดเสน่ห์ จ้ะหมวดเสน่ห์เด่นดวง มีไม้เยอะนะจ๊ะแบ่งปันราคาถูกจ้ะ ถ้าแกเพื่อนๆยายพินถ้าอยากได้ไม้ไปประดับหน้าบ้านน่ะ ขายแน่นะห้ามโกหกเขานะ
ขายจ้ะ
ขายจ้ะเนี่ยเขา
จ้ะ
ขายจ้าขายจ้า
สัญญา
ขายจ้ะ
ขายครับขายครับ
ขายจ้ะ เอาบอกเบอร์โทรดัง ๆ เลย
0996826101 ครับ
จ้ะเดี๋ยวเวลาล่ะเดี๋ยวตดให้เดี๋ยวหนูขึ้นใต้โพสต์ให้เขาจะได้ไปซื้อคนลพบุรีด้วยกันเนาะ
จ้ะจ้ะ
อันไหน ถ้าเป็นบอนสีบ้านป้าแกมีเยอะ ยิ่งเสน่ห์จันทร์นะขายไม่แพงนะจันมีเยอะมากขายด้วยแถมด้วยแหละเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม
จ้าจ้าจ้า
อันไหน
นี่เป็นตัวไก่ตัวงาม
ไก่พวกไก่พวกตระกูลไก่
พวกตระกูลไก่
ตระกูลไก่มีเยอะจ้ะ
มีไก่ตัวงาม
อันไหนป้าแกบอกแล้วถ้าใครไปนะ ถ้าบอกว่าไปจากยายพินนะคิดราคาเป็นพิเศษจาก 20เป็น30
จ้ะ จ้ะ
จริงอ่ะ
จริง
อะไรเดี๋ยวยายพินขึ้นเบอร์โทรไว้นะ
จ้ะ
อันไหน
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะจ๊ะ
ครับครับครับ
จ้ะ
ค่ะ
นี่แหละ เห็นตอนแรกไม่มีใครเชื่อว่ายายพินทำงานจริง ว่าทำปลูกไม้จริงมาดูแล้ว เชื่อแล้วใช่ไหม
ครับ
ฝังเงินไว้ใต้ดินเนี่ย
จ้า
เพิ่งมาสังเกตดู อันนี้มันหนุมานออกศึก
อ่ะออกศึกมีสองต้น อันนี้ออกศึกไทยออกศึกมันจะมีสองตัวของไทย
ออกศึกขาวก็ออกศึกแดง
ใช่มันมีออกศึกไทยกับออกศึกอินโด
ของเราออกศึกขาว
ถ้าออกศึกไทยมันจะสีส้มๆมันจะเข้มฝ่าสวยกว่า จ้ะถ้าของอินโดมันจะซีดกว่า นั่นแหละมันจะมีข้อแตกต่างนิดๆๆๆๆน่ะต้นไม้อ่ะ จ้ะขอบคุณมากๆจ้ะ
อย่าลืมนะจึกนะ
จ้ะ
ต้นกล้วยอีกด่างอีกจึกเนี่ย
<laughs> ว่า
นู่นน่ะป๋าให้จึ๊กก็ได้นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหน
ออกอยู่นะ
มีแล้วแดงอินโดเนี่ย
ลูกเขาอะ
อันนี้เจ้าของไม่อยู่แต่ก็ปล่อยอยู่เนี่ยมีปล่อยทั้งนั้นแหละเนี่ย ยังไม่ได้แทงเดี๋ยวรอก่อนนี่เห็นไหม
นู่นนู่นนู่น
โน่นโน่น
เนี่ยมีทุกอย่างนี่แดงอินโดอยู่นี่
นี่นี่นี่แดงอินโด นี่น่ะจึ๊กเนื้อน่ะ
เดี๋ยวรอเจ้าของอยู่ก่อน
เอาเจ้าของอยู่
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เดี๋ยวมาจนได้ละ
จ้ะ จ้าขอบคุณมากๆเลยจ้ะ อันนี้พาลูกมางานอดิเรกแดนดีกว่าแล้วนอนเล่นเกม ปกติเล่นเกมอยู่กับบ้านแล้วตอนนี้ไม่ต้องเล่นแล้วโพสต้นไม้ดูต้นไม้ นี่แหละ น่ารักมากโชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปอ่ะ <laughs> มาดูงานก็ตอนแรก พ่อจ๋าแม่จ๋าขอแถวบ้านยายพินเขาก็บอกว่ายายพินปลูกแต่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูนะดูงานในบ้านยายพินน่ะ อันนี้น้องเขาว่างๆไงมีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยมาขอดูงานมาขอแบ่งปันไม้ไปจ้ะ แล้วก็มาถามหลักการในการปลูกการขาย อันนี้ยายพินก็เลยบอกว่าเนี่ย ต้นไม้ทุกอย่างอะถ้าเราไม่เนี่ย ไม่เรียกร้องราคากันจนเกินไปอะเราอยู่ได้นี่ยายพินขายเนี่ย ถุงละ100กล่องความสุขของยายพินนี่แช่น้ำยาไว้แล้วนะ อันนี้คือยากันเชื้อรานะใช้ได้แล้วที่ยายพินตัดเมื่อเช้าเนี่ยตอนไลฟ์สดเนี่ย อันนี้คือแช่น้ำยาแล้วถ้าเกิดใครสนใจกล่องความสุขกล่องละ100ยายพินก็แบ่งปันนะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม แบ่งปันความสุข100 100อย่างเงี้ย เวลาท่านมาเราดีใจท่านกลับไปเราก็คิดถึงเนาะแฟนคลับจะมาหายายพินแทบทุกวันนะเมื่อวานก็มียายปานจากจังหวัดระยองมา แค่เขามายายพินก็ดีใจแล้วจ้ะ ถามว่าได้ตังเนี่ย มันเราก็ยังว่าเป็นทุนเนาะไปซื้อดินซื้อกระถางซื้ออะไรมาเพิ่มเติมจ้ะเราก็ยังได้ขายได้ทำไปได้มีอาชีพ สำหรับแฟนคลับยายพินนะจ๊ะสนใจมาหายายพินมาได้เลยจ้ะ มาได้ตลอดนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกวันจ้ะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์โทรมาก่อนนะจ๊ะ 0821984010 จ้ะ เพราะอะไรรู้ป่ะเผื่อว่าบางทียายพินอาจจะไปตลาดนัดไปหาดูไม้ดูอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วก็ทำการ ผ่าไอ้นี่ห่อบอนต่อเนาะ อันนี้หูช้างที่ไลฟ์สดเมื่อเช้าเนี่ย200รวมส่งอ่ะยายพินจะส่งแบบเนี้ยน่ะมา วิธีการห่อตุ้มของยายพินนะเนี่ยแบบเนี้ยอยู่ได้ไหมอย่างเงี้ยอยู่ได้จ้ะ รายได้วันหนึ่งขอแค่ได้วันหนึ่งไม่ต้องกี่ร้อยหรอกบ้านไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ได้ซื้อเพราะข้าวทำนาไว้สีกินเองจ้ะ พี่เขามาพี่เขามาเมื่อกี้เขาบอกโหยายพินอย่างนี้ยายพินก็มีรายได้ทุกวันทุกวันจ้ะ ทุกวัน ถ้าราคาไม้เหมือนปีที่แล้วยายพินรวยนะแต่พอดียายพินซื้อต้นทุนยายพินมันแพงเนาะซื้อไม้ไว้แพงใช่ไหม ซื้อไม้ไว้แพงแล้วตอนนี้พอปีนี้ราคาไม้ถูกยายพินอยู่ได้ไหมอยู่ได้จ้ะเนี่ยอย่างเนี้ย ออดิบอย่างเงี้ยขึ้นหน่อมาอย่างเงี้ย100 บาทรวมส่งใครอยากได้ก็ทักมายายพินก็ แงะให้น่ะ อันนี้บอนสีเห็นไหม ถ้าเพาะดีๆใส่ไอ้นั่นดีๆเน่าหมดเลยใส่กระป๋องดีๆเน่าหมดเลยพอโยนเนี่ยขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจึ้งจึ้งจึ้งหมดเนี่ยเห็นไหม ช่วงเนี้ยหน้าฝนนะ หน้าฝนเวลาเราผ่าบอนสีแล้วเราใส่กระป๋องอะบอนสีชอบเน่าจ้ะ แต่ถ้าเกิดเรามาใส่แล้วเอามาโรยๆไว้อย่างเงี้ยไม่เน่าจ้ะเนี่ย ขึ้นดีจังเลยเห็นไหม กระจึ้ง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 เนี่ย เต็มเลย นี่แหละหลักการของเจ๊พินอยู่ไปอะทำยังไงก็ได้ขอให้ได้ตังค์อะจ้ะ ได้มากได้น้อยก็ยังดีพอค่าน้ำค่าไฟ พอได้ซื้อกระถางอันนี้ลูกไม้ยายพิน มีใครสนใจก็ทักมาได้นะลูกไม้เนี่ย คนเวลามาหายายพินจะบอกโหยายพินแก่ ยายพินอยู่บ้านก็อย่างเงี้ย เป็นคนแก่คนหนึ่ง <laughs> คนแก่หัวงอกคนหนึ่งที่ว่ารายจ่ายอะไรไม่มากไม่มายอ่ะมันก็เลยพอว่า พออยู่ได้เนาะ เขาเห็นกระป๋องเนี่ยให้ดูก็บอกก็ผ่าไว้อย่างเงี้ยถ้าเป็นไม้ที่ผ่าเองทำเองลดได้ก็ลด ถ้าเป็นไม้ที่รับเขามาก็ จะแพงนิดนึงแต่ถ้าเกิดมาแล้วไม้ที่จะพินผ่าเองอะ ราคามันก็พอไปพอมานะ นั่นแหละพอไปพอมา เพราะยายพินผสมเกสรเองผ่าหัวเองทำเองนี่แหละแล้วก็จ้างป้าผู้ช่วยมาช่วยคนนึงแต่วันนี้ป้าผู้ช่วยกลับไปแล้ว ป้าผู้ช่วยก็70 ฝ่าแล้วนะอายุอ่ะ อันนี้อยู่ที่300 บาทรวมส่งนะ ไอ้นี่บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์300 บาทปะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอแพ็คบอลให้แฟนคลับก่อนที่เอฟเมื่อเช้ายายพินไลฟ์สดจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้ะ